มาละท่านผู้ชมวันนี้ผมก็มีตัวอย่างหนังมาให้ดูประมาณสักสี่สิบกว่าวิได้แล้ว แต่ผมอาจจะพูดโมโม่เลยก็ประมาณหนึ่งนะท่านผู้ชม เป็นตัวอย่างหนังเทอมสาม เป็นหนังสยองขวัญ น่าจะฉายวันที่สามสิบพฤษภาคมนี้นะ ถ้าเกิดพูดผมพูดอะไรผิดก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม พูดฮาๆจะไปดูแป๊บปะท่านผู้ชมคำเตือนก่อนชมตัวอย่างหนังเทอมสามนะครับผู้ชม ถ้าเกิดใครที่เป็นโรคขวัญอ่อน หรือว่าเป็นโรคอะไรที่แบบเห็นอะไรสยองขวัญแล้วแบบตกใจ กรุณาควรหาอะไรมาปิดตาตอนดูนะผู้ชม หรือว่าเหลือตาเดียวตอนดูก็ได้ ก็คำเตือนคำสุดท้ายก็อาจจะระวังช็อกตายได้ผู้ชม ขอให้ผู้ชมรับชมอย่างสนุกไป นี่ผู้ชมฉากนี้ก็เป็นฉากผีในเรื่องเทอมสามนะ ก็จะแต่งหน้าโบโบขาวๆหน่อยผู้ชมแบบไหนขอดูหน่อย อ๋อเขาจะแต่งแป้งเยอะไปหน่อยนะ มันเลยขาวเกินไปก็ใส่อายตานะ มันก็น่ากลัวไหมก็นิดนึงนะ แต่ผมเห็นก็ไม่ตกใจอะไรนี่ก็แบบเออว้าวดีนะครับผู้ชมแบบน่ากลัวจริงๆครับผู้ชมเออก็อาจจะน่ากลัวก็แต่งชุดซีดๆหน่อยให้เหมือนผีในยุคนี้หรือว่ายังไงก็แต่งปากอืมก็เกือบน่ากลัวได้ได้คิ้วคิ้วคิ้วมันไส้เล็กไปไหมแต่งคิ้วเล็กไปไหมตานี่มันลึกไม่พอปะมันขาวทั้งลูกเลยอ่ะอืมน่ากลัวอยู่ผู้ชมไปดูฉากอื่นกันต่อท่านผู้ชมฉากแรกในตัวอย่างที่เปิดมานะ ก็เหมือนดูเหมือนการจะบูชาหรือว่ารับน้องพิธีกรรมอะไรสักอย่างผมก็ดูไม่ออกนะ แต่แต่ดูคร่าวๆเหมือนจะเป็นการบูชานะ แล้วก็ให้นักศึกษามาบูชาอะไรสักอย่างสีแดงๆผมไม่รู้นะ แต่ในตัวอย่างมันไม่ซูมมาผมเลยมองไม่ชัด มันก็ดูเหมือนพิธีกรรมนี้อาจจะน่ากลัวอยู่หรือว่าจะบวงสรวงใต้ต้นไทรท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะดูคร่าวๆน่ากลัวท่านผู้ชมผมให้ว้าวว้าวว้าวเลยท่านผู้ชมแบบเล่นว้าวมาก แต่ว่าต้องมีฉากตลกแน่นอนเดาเอานะครับท่านผู้ชมไปดูฉากอื่นกันต่อ ผมก็ไม่กล้าการันตีเลยมากส่วนมากผมก็ชอบเดาท่านผู้ชมฉากต่อไปไม่รู้ฉากอะไรนะแต่ฉากนี้น่ากลัวมากเป็นเหมือนขบวนเสลี่ยงสมัยก่อนแบบเหมือนเป็นพิธีกรรมอะไรหรือว่า หรือเป็นตำนานของโรงเรียนนั้นท่านผู้ชมหรือมหาวิทยาลัยนั้นโอ้โหฉากนี้น่าดูมากท่านผู้ชมว้าวไปไปดูฉากอื่นกันต่อท่านผู้ชมฉากนี้ก็เป็นเหมือนฉากรับน้องของน่าเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งนะโอ้โหแต่มันเหมือนพิธีกรรมบ้านผีสิงมากเลยอ่ะอืมมันก็ดูแบบน่าตื่นเต้นดีนะว้าวไปดูฉากอื่นต่ออืมท่านผู้ชมในตัวอย่างนี้ผมดูเหมือนแบบเป็นเหมือนฉากซาตานเหมือนหนังฝรั่งหรือว่าหนังพวกทางฝรั่งอะที่บูชาซาตานแล้วเห็นใส่ชุดดำแล้วก็แบบมาเอาเป็นพิธีกรรมมาหากันแบบเนี้ยโหโคตรเหมือนเลยว้าวไปไปดูฉากอื่นกันต่อ แต่ว่าใครที่รอดูเทอมสามนะผมว่าให้ผู้ชมลองกลับไปดูเทอมสองใครที่ยังไม่ดูเทอมสองลองกลับไปดูเทอมสองก่อนนะผู้ชมเทอมสองเหมือนฉากเนี้ยเป็นผมก็ชอบเลยมันแบบ ผมไม่อยาก spoil มันตลกเกือบทุกฉากอะไอฉากกิจทีบดาวอะผมชอบดูมากเลยฉากเนี้ยเป็นตอนที่สามในเทอมสองแล้วก็มีตอนหนึ่งอาจจะเป็นไอพิธีกรรมรับน้อง อันที่สองอันนั้นเป็นหมอหรือเป็นอะไรนี่แหละที่ผีมาตรงเตียงเก่ามันอะ ถ้าเกิดใครรอดูเทอเทอมสามไม่ไหวก็กลับไปดูเทอมสองก่อน เทอมสองก็สนุกฮาดีผมชอบผีผีมันแบบผีฮาเออ มันผีผีอะ มันเป็นผีแบบผีตลกอะผมก็ชอบเลยผมดูแต่ตอน ขำอะ เดี๋ยวผมจะหาฉากที่กิจทีวีเราเล่นฮาๆดูผมฉากนี้ก็ฮาได้เจอผีจ้าเอกกันเนี่ยก็แบบอ้าเกิดแบบเนี้ย ฉากนี้ใครที่ดูเทอมสองแล้วก็จะรู้ว่าฉากนี้ฮามากครับผู้ชมเป็นกิจทีวีดาวกับมีผี คุณครูที่ตึกชั้นห้าเหรอที่เป็นโรคหอบฉากนี้ถามว่ายากูอยู่ไหนทั้งตึกอะท่านผู้ชมแล้วผีตัวนี้ก็วิ่งตามไปทั่วเลยท่านผู้ชมถ้าเกิดใครดูฉากนี้อะแบบมันจะฮามากอะแบบกิจทีวีดาวเล่นแบบเล่นนิ่งมากผมชอบมากกิจเล่นทีวีดาวแบบเล่นแบบฮาแบบไม่กลัวผีเลยอะโคตรชอบอะ ว้าวว้าวว้าวเลยท่านผู้ชม ไอ้ตรงนี้จะเป็นสนามบอลตรงโรงเรียนผมนะไอ้ ลืมบอกไปผู้ชมฉากนี้ที่เขาถ่ายทำเป็นโรงเรียนผมเองนะผู้ชมผมก็เพิ่งรู้ผมก็มาดูเลื่อนผ่านใน TikTok หรือว่าใน YouTube หรือว่าดูในหนังผมก็ดูคล้ายๆเอ้ยไม่เหมือนโรงเรียนผมจังเลยวะ อืม โรงเรียนที่ผมเรียนอยู่ทุกวันเนี้ยผู้ชมผมก็เดินผ่านตลอด ไอ้ตรงนี้เป็นได้เป็นฉากคณะวิทย์เก่านะผู้ชม ก็คณะหลังคณะวิทย์มหาลัยผมเองเนี่ยนะผู้ชม ฉากนี้ผมก็ชอบ น่ากลัวอยู่ไอ้ฉากนี้น่ากลัวบวกความฮาด้วยเป็นผีแบบเน้นฮาๆหน่อยเทอมสองนะแต่อืมว้าวว้าวว้าวเลยผู้ชม ไปท่านผู้ชมอย่าลืมไปชมสามสิบพฤษภานี้เทอมสาม น่าจะน่ากลัวอยู่ท่านผู้ชมแบบฉากแต่ฉากผมดูในตัวอย่างมาก็ว้าวว้าวว้าวนะ มันก็มีหลายๆว้าวก็มีฉากเสลี่ยงฉากพิธีกรรมรับน้อง แล้วก็ฉากอะไรผมก็จำไม่ได้แล้วก็น่ากลัวอยู่นะแต่ก็ผีก็แต่งหน้าขาวดีนะอืมน่ากลัวอยู่นิดนึง
อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
อย่าลืมไปชมกัน